สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราในช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนนะคะ วันนี้เราไม่ได้มากินแต่เป็นอย่างใดนะคะ เราไม่ได้มากิน วันนี้เราจะไปดู เทศกาลพลุนานาชาตินะคะ1ปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะกำลังเดินทางไป พัทยากันนะคะ ตอนนี้อยู่แถวแถว เกือบถึงนาเกลือแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะ ตอนนี้ก็มีบรรยากาศนี่เลยค่ะ รถโชเฟอร์ของเรา โชเฟอร์ไม่ยิ้มเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตอนไปถึงที่หาดกันเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย มาแล้วนะคะชุดสุดท้าย ว้าว ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาปิดคลิปนะคะ หลังจากที่เราเปิดคลิปเมื่อวานบนรถ วันนี้เราก็มาปิดคลิปบนรถเหมือนกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปของแอนนะคะ ก็1ปีมี1ครั้งนะคะ ปีหน้าเราจะไม่พลาดนะคะ เราจะมาอีก แล้วเราจะถ่ายให้ดีที่สุดให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็ แอน ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย